ดา ขอเจริญพร
คอยเทศหลาได้ดูกู นี่แสดงว่าเมียปุ้มกบจูแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องแสดงหรอกโยม จริงแล้วแหละ
เรียบร้อยแล้วทีนี้เมียมีจูแล้ว พวกไม่อยู่บ้านไม่นึกว่าน้องจะเป็นคนชั่ว อีนางโมรา อีกากี
อีติบคุย อีซาร่า กูได้ใครเลย
อีเบียจั่วพวกไม่อยู่มีจูชู้ใจ อีนางวันตอง อีผู้ยิ่งจ้องใจ อีจังไร หมดแรงแล้วกู มึงช่วยด่าเมียกูเตี้ยบองละ ช่วยกูที่แล้วด่าให้เจ็บแปลบ
ได้เจ็บ
เออ
มึงอย่าโกรธนั่น
ไม่โกรธมึงด่าเลยด่าเมียกูให้มันได้ยิน ด่าให้เจ็บ
ให้เจ็บ
เออ
อีอีพวกนมกับเปลือกลูกเนียง เจ็บมาก
น้ำตาเล็ดแล้ว
อีด่านเจียงล้นใจอ้ว เจ็บมาก
ตายมึง
อีกลางตัวตีหน้าภาคอีตอนมากตุบหน้าแกงอีหมดแดงคบรักเรอีแกลอีปรังกาย
โรดาเปรตไอ้นี่ ได้เจ็บตี
อีเหยียบเนื้ออีเดียว อีหนังเหี่ยวในโคมปู
เจ็บเออ
กามมันยังโล
เจียวมึงนะ
ได้เจ็บกว่านี้เลย อีเหยียบขี้ไก่มันเทียน
เจ็บเออ
ไม่รู้เอ็นเดินเยกไปถูกได้แล้ว ไม่เจ็บเยกเลย
พอแล้วกู
สวัสดีลูก
ปุญญามามาดีครับ
ลูกก้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณให้การพอเราเนี่ย
อ่า ลูกผู้ใหญ่
เด้อ
ลูกแม่ติ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเมียน้อย
อ่า ลูกแม่น้อยนะ ผู้ใหญ่ตีได้ตายนะกูว่า นี่มาใจนี่
มามามาเนี่ยมามาเนี่ยนั่ง
มาเลยนั่ง
เจอแล้ว
มากี่คน
มามาเดินเดียวน้อง
อ่า มารถเลย
ที่ที่เดินเดินมาเอาเครื่อง
นี่เดินมาเพื่อรถเครื่อง
เดี๋ยวกูรุ่นมาแล้ว
อ่า ก็บอกว่ารุ่นเลยปักเดินมากับรถเครื่อง กินข้าวหรือยัง
จีจีแล้ว
กินกับไร
จีจีน้องแม่
อ่า ไม่ว่าแกงไร
เก่งจุง
แกงอะไร
เก่งจุง
ให้ไรจุง
เก่งจุงอะไรดอกอ๋อ
อ่า
อะไรเกลือ แกงแกงจุงอะไรเกลือ
ฮัน
เจอ กินแล้ว
กินข้าวแล้ว
จับ
เออแกงเด็กนี่เว้ย เรียนแกงแกงลูกนะ
จับ
เรียนลูกเรียนเนาะ
เดินโรงเรียนนาปือวิทยาคม
โอ้ ยัง